สวัสดีพี่น้อง
มาพบกับบ่าวผู้ไทยคือเก่าพี่น้องมื้อนี้บ่าวผู้ไทยกำลังเลิกเวียกเลิกงานเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้มื้อนี้สาวกี้ได้หยังเด้สู่กินแลงมื้อนี้
ได้แกงเห็ดพี่น้อง แกงเห็ดรวมมิตรใส่ผักหวาน
ได้แกงเห็ดเนาะป๊าดพี่น้อง มาเบิ่งพี่น้องมื้อนี้เพิ่นไปตลาดได้มื้อนี้เพิ่นได้เห็ดกับผักหวานมาแกงมื้อนี้เป๊ด
ตัวแซ่บเลยพี่น้อง
ตอน
ล้นเลย
ตอนเพิ่นแกงบ่ได้ถ่ายเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นย่างลูก
ย่างลูก ยาก
เพิ่นย่างลูกน้อย มาเบิ่งขออนุญาตใส่มือเลยพี่น้องเด้อ
บังหาไม่เอา
เอ้ยกระสอบตำกันซั่นดอกอืม
แซ่บพี่น้องเราบ่ได้กินโดน โดนโดนเราสิกินเทื่อหนึ่ง
อืม
นะ เมนูคือฮอดบ้าน
มาม่าขี้เมาพี่น้อง
ผัดมาม่าขี้เน่าผัดมา <laughs> ผัดมาม่าขี้เมาเนาะพี่น้อง
เอา
แล้วส่วนก็หิวข้าวจะเว้าบ่ถูกพี่น้อง เฮ็ดกินท่าเพิ่น
ว่ามันหอมฮ้อนหลาย
เพิ่นกำลังเลิกงานเนาะพี่น้อง มาฮอดก็กินข้าว
อืมแซ่บพี่น้องมีเห็ดกระตุ้นพร้อมเห็ดหูหนูนั่นน่ะเป็นเพิ่นกัน
อืม บ้านเราเอิ้นเห็ดหูหนู แต่ว่าอยู่บ้านเพิ่นเอิ้นเห็ดกระตุน
อืมมันคือเห็ดหูหนู บ้านเราเอิ้นกระตุ้น
แม่นบ่
อ่ะ
<laughs> แม่นบ่พี่น้อง แม่นมาบอกทางเมืองชลแหน่เด้อ ทางเมืองชลก็บ่รู้เนาะ
อืมเบิ่งใหญ่หนึ่งใส่บวงคันเดียวกันพี่น้องเอาคำใหญ่เลยอืม
แซ่บ
มันมีผักเลยมันมีแต่แกงเห็ดล้วนๆเลย
<laughs> ทางเมืองชลก็ลืมซื้อพี่น้อง
นี่พี่น้องเบิ่งกุยก่อนจักบาทหนึ่งอืมอืมครับ อันนี้บ่าวผู้ไทยพัดมาแต่ร้านนะพี่น้อง ลองซิมมาก่อน นี่ ต้มมาม่ามันผัดมาม่านะ กินกับข้าว อันนี้ก็เป็นแป้งอยู่แล้วนะ อืม
ฮ้อนหอนอยู่ห้องสาวเมืองชลนะพี่น้อง
อืมทำทาอยู่เด้อ
มันบ่เผ็ดปานใดพอดีเนาะ
คำใหญ่ๆไปดู
ขอคุยหน่อยเด้อ
นี่
ลืมซื้อผักชะอมมาใส่เนาะมันจั่งสิได้หอมนะ
อืม เบิ่ง ข้าวเหนียวกำลังหนึ่งใหม่ๆร้อนๆนะพี่น้องเอ้ย อืม แซ่บ ที่จริงบ่าวผู้ไทยก็เลิกงาน แต่โดนแหละบ่าวผู้ไทยแล่นออกกำลังกายชั่วโมงหนึ่งพี่น้อง อืม แล้ว
แค้นข้าวพี่น้อง
เห็ดหูหนูพี่น้อง
ส้มซื้อว่าข้าวเหนียวเนาะพี่น้อง ติดมือแท้ติดมือว่า <laughs> กดคำยังไงให้ เอฟ ซี เบิ่ง
บ้านบ่าวผู้ไทยมันสิมักเกิดแถวต้นที่ว่า สิมีหมากเหลืองๆอยู่แถว ตรงไร่ตรงนานะพี่น้อง
บ่แม่นบ่แม่นกกอันนั้นบ่จำพอบ่
อืม
บ้านเฮา
แต่ว่าต้นมันตายเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นต้นเป็นเด้อ ต้นตายแล้วมันถึกน้ำฝนน้ำถึกนอกถึกน้ำนะ เกิด
หากินยากค่ะพี่น้องผักหวาน มันคือช่วงเราบ่ได้กินเลย
บ้านเฮาบ่มี
อืม
บ้านเฮาบ่มีคันบ่ไปตลาดตะลี
แต่มันก็แซ่บไปอีกแบบหนึ่งเนาะแม่นบ่ แซ่บไปอีกแบบหนึ่งพี่น้อง
อืมฮ้อน ฮ้อนก็แต่ดีแต่บ่เผ็ดปานใด มีเห็ดเห็ดพางนำ พางหน่อย
มันบ่มีดอกไง มีแต่ดอกซำปมือนะพี่น้อง พอดีแกง
บ้านเราก็ต้องหาเสื้อเห็ดนั่นแหละถิ่มไว้ในกองเฟือง มันเกิด โอ้ยขออนุญาตอีกเด้อพี่น้องเด้อ
มันยาว
เอาติดมือติดมือ อืม
<laughs> ซดน้ำ มีแหงยาวๆพี่น้องกินตอนดึกๆไหม
ลูกชายก็รับ ลูกชายรับเนาะอืม อืม คันหัว คันหัวอยู่
ข้าวตลอด
ถ้าตื่นมานี่อันตรายเลยนะพี่น้องเอ้ย
คนดื้อ
หาทุ่มเที่ยงคืนก็ยังบ่ได้นอนดอกมัน
คนก็ กำลังเขาไว้แบบนั้นนะพี่น้องกำลังเขาไว้ส่วน สองขวบ สดคำใหญ่ๆ
อืม อิ่มแล้วได้บ่าวไทยสิอิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย กินไปกินมาก็อิ่มแล้วบัดนี้ อืม อ่ะบ่าวไทยคำสุดท้ายแล้ว อ๋ออิ่ม
อิ่มคือกัน
อืม
ฮ้อนพี่น้องเอ้ยมือเหือแตกเหือแตน ฮ้อนแต่ก็แซ่บเนาะ
อืม อยู่สองผัวเมียพี่น้องเอ้ย เฮ็ดกินก็บ่ได้หลาย มื้อละน้อยแล้วก็ แล้วก็แต่ละเดือนแต่ละเดือนก็ ช่วงนี้มีครอบมีครัวแล้วก็เงินเก็บก็บ่ค่อยมีปานใดพี่น้องเอ้ย ต้องวางแผนให้ดีเนาะแต่ละเดือน ภาระการใช้จ่ายก็หลาย ค่าห้อง แน่พี่น้องเอ้ย ฝากให้ลูกทางบ้านแน่ ทางนี้แน่ แล้วก็ต้องซื้อของสต็อกไว้ นี่พี่น้อง ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ
ตะเกียบบ่มีพี่น้อง
ใส่มือโลดได้พี่น้อง มันบาดเลย มามาพี่น้อง หอม มาม่าสองห่อเลยพี่น้อง อืม
ยังแซ่บแกงเห็ดอยู่พี่น้องหยุดบ่ได้
อืม
แซ่บจนหยุดบ่ได้ มาเอาข้าวเด้อเธอกิน เธอกินเยอะๆ
จะได้กินทันเบิดพี่น้องเอ้ย
เผ็ด เกลือแต่เกลือแตนมันบ่ได้เผ็ดแกงเห็ดเด้อพี่น้องมันเผ็ดผัดกับขี้เมา
นี่ อ่ะคำใหญ่ๆเลยพี่น้องมัน สิอิ่มก็บ่ได้อิ่มหรอกนะ นี่ยั่วๆเลยพี่น้อง เอาไทยอิ่มแล้วพี่น้องเอ้ยนะ ทั้งฮ้อนทั้งเผ็ดเป็นอะไรแกะแซ่บบ่แกงเห็ด
แซ่บพี่น้องมืดแล้วพี่น้องแกงเห็ดนะ
เฮ็ดเองนะพี่น้องเด้อ
เหลือแต่ผัดมาม่าขี้เมาเพราะว่าสาวเมืองชลก็อิ่มแล้วพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สาวเมืองชลก็ขอกราบขอลาขอกล่าวคำว่าสบายดีขอลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้บ๊ายบาย